ทุกวันที่หนึ่งและวันที่ สิบหก ของเดือน คนไทยทั้งประเทศต่างใจจดใจจ่ออยู่กับตัวเลขไม่กี่ชุด ความหวัง ความฝัน และอนาคตของใครหลายคน ถูกแขวนไว้กับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล เรามักจะได้ยินข่าวใหญ่เสมอว่า มีผู้โชคดีคนใหม่ถือกำเนิดขึ้น บางคนเป็นชาวไร่ชาวนาที่ยากจน บางคนเป็นพนักงานโรงงานที่หาเช้ากินค่ำ หรือบางคนก็เป็นเพียงคนธรรมดาที่กำลังต่อสู้กับหนี้สิน เรามักจะตื่นเต้นไปกับเรื่องราวความโชคดีของพวกเขา แต่เคยมีใครสงสัยลึกลงไปกว่านั้นไหมครับว่า ในช่วงเวลาก่อนที่โชคชะตาจะพลิกผัน ในวินาทีก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นผู้โชคดีคนนั้น เขากำลังทำอะไรอยู่ ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร อะไรคือปัจจัยที่มองไม่เห็นที่เหนี่ยวนำให้โชคลาภก้อนใหญ่มหาศาลนี้ วิ่งเข้ามาหาพวกเขา แทนที่จะเป็นคนอื่นอีกนับล้านคน มันเป็นเพียงเรื่องของความน่าเป็นไปได้ทางสถิติ เป็นแค่ความบังเอิญที่ไร้รูปแบบ หรือว่าเบื้องหลังความโชคดีเหล่านี้ มีรหัสลับบางอย่างซ่อนอยู่ มีรูปแบบพฤติกรรม หรือคุณงามความดีบางอย่าง ที่เป็นเหมือนกุญแจไขประตูสู่ขุมทรัพย์ ในรายการตอนพิเศษนี้ เราจะมารับบทเป็นนักสืบทางจิตวิญญาณ เราจะรวบรวมเรื่องเล่าและกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นจริงของบรรดาผู้ที่เคยได้รับรางวัลใหญ่ๆ เพื่อมาวิเคราะห์และค้นหารูปแบบร่วมที่น่าอัศจรรย์ใจ เราจะเจาะลึกไปในเรื่องเล่าที่มักจะได้ยินอยู่เสมอว่า ก่อนจะถูกหวย พวกเขาเพิ่งจะได้ไปทำบุญครั้งใหญ่มา เพิ่งจะช่วยเหลือสุนัขหรือแมวจรจัดที่กำลังตกยาก หรือบางคนก็เป็นเพียงคนธรรมดาที่กำลังต่อสู้กับหนี้สิน เรามักจะตื่นเต้นไปกับเรื่องราวความโชคดีของพวกเขา แต่เคยมีใครสงสัยลึกลงไปกว่านั้นไหมครับว่า ในช่วงเวลาก่อนที่โชคชะตาจะพลิกผัน ในวินาทีก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นผู้โชคดีคนนั้น เขากำลังทำอะไรอยู่ ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร อะไรคือปัจจัยที่มองไม่เห็นที่เหนี่ยวนำให้โชคลาภก้อนใหญ่มหาศาลนี้ วิ่งเข้ามาหาพวกเขา แทนที่จะเป็นคนอื่นอีกนับล้านคน มันเป็นเพียงเรื่องของความน่าเป็นไปได้ทางสถิติ เป็นแค่ความบังเอิญที่ไร้รูปแบบ หรือว่าเบื้องหลังความโชคดีเหล่านี้ มีรหัสลับบางอย่างซ่อนอยู่ มีรูปแบบพฤติกรรม หรือคุณงามความดีบางอย่าง ที่เป็นเหมือนกุญแจไขประตูสู่ขุมทรัพย์ ในรายการตอนพิเศษนี้ เราจะมารับบทเป็นนักสืบทางจิตวิญญาณ เราจะรวบรวมเรื่องเล่าและกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นจริง ของบรรดาผู้ที่เคยได้รับรางวัลใหญ่ ๆ เพื่อมาวิเคราะห์และค้นหารูปแบบร่วมที่น่าอัศจรรย์ใจ เราจะเจาะลึกไปในเรื่องเล่าที่มักจะได้ยินอยู่เสมอว่า ก่อนจะถูกหวย พวกเขาเพิ่งจะได้ไปทำบุญครั้งใหญ่มา เพิ่งจะช่วยเหลือสุนัขหรือแมวจรจัดที่กำลังตกยาก หรือบางคนก็เป็นเพียงคนธรรมดาที่กำลังต่อสู้กับหนี้สิน เราจะนำเรื่องราวทั้งหมดนี้มาวิเคราะห์ผ่านกรอบความเชื่อทางพระพุทธศาสนา เพื่อทำความเข้าใจถึงปรากฏการณ์ที่เรียกว่า บุญที่ส่งผลแบบปัจจุบันทันด่วน หรือทิฏฐิธรรมเวทนิยกรรม ว่าการกระทำความดีบางอย่างที่มีกำลังแรงพอ จะสามารถส่งผลกลับมาเป็นโชคลาภให้เราเห็นทันตาในชาติปัจจุบันได้อย่างไร และท้ายที่สุด เราจะมาถอดรหัสกันว่า เราจะสามารถนำหลักการเหล่านี้มาปรับใช้เพื่อสร้างเหตุแห่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของเราเองได้อย่างไร นี่คือการเดินทางที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อคำว่าโชคดีไปตลอดกาล มันอาจไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิต แต่เป็นเรื่องของเหตุและผลที่เราทุกคนสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตนเอง ขอเชิญท่านผู้ฟัง เตรียมเปิดใจรับฟังเรื่องราวที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ อยากจะทำความดีนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ก่อนที่เราจะไปสู่การวิเคราะห์ในเชิงหลักการ เราต้องมาเริ่มต้นจากการเปิดแฟ้มคดี หรือกรณีศึกษาที่น่าสนใจของผู้ที่เคยได้รับรางวัลครั้งใหญ่กันก่อน เรื่องราวเหล่านี้ถูกรวบรวมมาจากข่าวสารและคำบอกเล่าที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งจะทำให้เราเห็นถึงรูปแบบร่วมบางอย่างที่น่าอัศจรรย์ใจ แฟ้มคดีที่หนึ่งผู้ให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องเล่าของหญิงชราคนหนึ่งในต่างจังหวัด เธอมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายขนมเล็กๆน้อยๆในตลาด มีรายได้เพียงแค่วันละไม่กี่ร้อยบาท ชีวิตของเธอค่อนข้างลำบากและขัดสน แต่สิ่งหนึ่งที่เธอทำเป็นกิจวัตรมาตลอดหลายสิบปีก็คือ ทุกเช้าหลังจากที่เตรียมของขายเสร็จแล้ว เธอจะแบ่งขนมส่วนหนึ่งที่เธอตั้งใจทำอย่างดีที่สุด แยกไว้สำหรับใส่บาตรพระที่เดินผ่านหน้าร้านเสมอ ไม่ว่าวันนั้นเธอจะขายดีหรือไม่ก็ตาม นอกจากนี้ ทุกครั้งที่เธอเห็นคนยากไร้หรือขอทางที่เดินผ่านหน้าร้าน เธอก็จะหยิบยื่นขนมหรือน้ำดื่มให้ด้วยความเมตตาอยู่เสมอ โดยไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน อยู่มาวันหนึ่ง ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี และเธอขายของได้น้อยมาก จนแทบจะไม่มีเงินเหลือติดตัว ในตอนเช้าวันนั้นเอง ได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ซึ่งมีปฏิปทาที่น่าเลื่อมใสยิ่งนัก เดินผ่านมาหน้าร้านของเธอ ด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยศรัทธา เธอจึงได้ตัดสินใจนำเงินก้อนสุดท้ายที่เธอมีอยู่เพียง ยี่สิบ บาท ถวายใส่บาตรของพระรูปนั้นไปจนหมดสิ้น ในใจของเธอไม่ได้รู้สึกเสียดายเลยแม้แต่น้อย แต่กลับรู้สึกปิติยินดีและอิ่มเอมใจอย่างประหลาด ที่ได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญที่ดีในวันที่ตนเองลำบากที่สุด ในบ่ายวันนั้นเอง ได้มีแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเดินเร่ขายมาถึงหน้าร้านของเธอ ด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ดลใจ เธอจึงได้ตัดสินใจซื้อสลากใบสุดท้ายที่เหลืออยู่ในแผงนั้นไว้หนึ่งใบ และเมื่อถึงเวลาประกาศผลรางวัล ก็ปรากฏว่าสลากใบนั้นคือใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง รับเงินรางวัลหลายล้านบาท พลิกชีวิตของเธอจากหน้ามือเป็นหลังมือในทันที
แฟ้มคดีที่สองผู้มีเมตตาต่อสัตว์ตกยาก เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งมีอาชีพเป็นพนักงานส่งของ เขามีอุปนิสัยเป็นคนใจดีและรักสัตว์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังขับรถจักรยานยนต์เพื่อไปส่งของในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่ง เขาก็ได้พบกับลูกสุนัขจรจัดตัวหนึ่ง ที่ถูกรถชนนอนบาดเจ็บสาหัสอยู่ข้างทาง มันมีเลือดไหลอาบ และส่งเสียงร้องครวญครางอย่างน่าเวทนา ในขณะที่คนอื่นๆ อาจจะเลือกที่จะขับรถผ่านไป เพราะความรีบเร่ง หรือไม่อยากเดือดร้อน แต่ชายหนุ่มคนนี้กลับทนดูไม่ได้ เขารีบจอดรถแล้วเข้าไปอุ้มลูกสุนัขตัวนั้นขึ้นมา พามันไปหาสัตวแพทย์ที่อยู่ใกล้ที่สุด เขายอมสละเงินเก็บส่วนตัวที่ตั้งใจจะเก็บไว้ใช้จ่ายในเรื่องอื่น เพื่อจ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับลูกสุนัขตัวนั้น จนมันปลอดภัย โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเจ้าของที่แท้จริงของมันเป็นใคร หลังจากที่ลูกสุนัขอาการดีขึ้น เขาก็ได้โพสต์ประกาศตามหาเจ้าของในโลกออนไลน์ และในที่สุด เจ้าของซึ่งเป็นเศรษฐีใจบุญก็ได้มาพบ เขาดีใจและขอบคุณชายหนุ่มคนนี้เป็นอย่างมาก ที่ได้ช่วยชีวิตสุนัขแสนรักของเขาไว้ และได้มอบเงินรางวัลตอบแทนให้เป็นจำนวนมาก แต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นคือ เศรษฐีผู้นั้นได้มอบสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดใหญ่ที่เขาซื้อเก็บไว้ให้แก่ชายหนุ่มอีกหนึ่งปึก เพื่อเป็นการขอบคุณจากใจจริง และเมื่อถึงวันออกรางวัลก็ปรากฏว่า สลากชุดนั้นได้ถูกรางวัลที่หนึ่งทำให้ชายหนุ่มผู้มีเมตตาได้รับเงินรางวัลไปหลายสิบล้านบาท แฟ้มคดีที่สามผู้มีกตัญญูต่อบุพการี เรื่องราวนี้เป็นของหญิงสาวโรงงานคนหนึ่ง เธอมาจากครอบครัวที่ยากจน และได้เข้ามาทำงานในกรุงเทพ เพื่อส่งเงินกลับไปเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่ชราอยู่ที่บ้านนอก ในทุกๆเดือนไม่ว่าเธอจะลำบากเพียงใด สิ่งแรกที่เธอทำเมื่อเงินเดือนออกก็คือ การโอนเงินไปให้พ่อแม่ก่อนเสมอ เธอไม่เคยขาดตกบกพร่องในหน้าที่นี้เลยแม้แต่เดือนเดียว ในคืนก่อนวันหวยออก คุณแม่ของเธอที่อยู่ต่างจังหวัดได้ฝันไปเรื่องราวที่แปลกประหลาด ในฝันนั้น คุณยายของเธอซึ่งเสียชีวิตไปนานแล้ว ได้มาหาที่บ้าน ในมือของท่านถือปิ่นโตอาหารมาด้วย แล้วก็ได้บอกกับแม่ของเธอว่า ให้ไปซื้อเลขที่บ้านนะ เดี๋ยวจะเอาโชคลาภก้อนใหญ่มาให้ เมื่อแม่ของเธอตื่นขึ้นมา ก็รู้สึกว่าความฝันนั้นชัดเจนและสมจริงอย่างยิ่ง จึงได้โทรศัพท์มาเล่าให้ลูกสาวฟัง และบอกให้เธอไปลองซื้อสลากเลขที่บ้านติดไว้ดูบ้าง ด้วยความรักและเชื่อฟังในคำพูดของแม่ หญิงสาวจึงได้ไปหาซื้อสลากเลขที่บ้านตามที่แม่บอก และผลปรากฏว่า ในงวดนั้นเอง เลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งก็คือ เลขที่บ้านของเธอทำให้เธอได้รับเงินรางวัลก้อนโต สามารถนำเงินไปปลดหนี้สิน และสร้างบ้านหลังใหม่ให้พ่อแม่ได้ อย่างที่เคยฝันไว้ แฟ้มคดีที่ สี่ ผู้มีนิมิตจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชายคนหนึ่งเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระและทำบุญอยู่เป็นประจำ แต่ชีวิตก็ยังคงขัดสนและมีหนี้สินมากมาย เขาได้ไปกราบไหว้ขอพรจากรูปหล่อของหลวงพ่อกวยที่วัดโคสิตาราม ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เขาเคารพนับถืออย่างสูงสุด เขาไม่ได้ขอโชคลาภโดยตรง แต่ขอให้ท่านช่วยดลบันดาลให้ชีวิตของเขาดีขึ้น และมีทางในการปลดหนี้ ในคืนนั้นเอง เขาก็ได้ฝันเห็นหลวงพ่อกวยมาหาในนิมิตที่ชัดเจนมาก ในฝันนั้นหลวงพ่อกวยไม่ได้พูดอะไร แต่ท่านได้ชี้ไปที่บาตรน้ำมนต์ที่ตั้งอยู่ตรงหน้าของท่าน ในบาตรนั้นมีเทียนหยดอยู่เป็นตัวเลขสองสามตัว เขาจดจำตัวเลขนั้นได้อย่างแม่นยำ เมื่อตื่นขึ้นมา เขาก็ได้ไปหาซื้อสลากตามตัวเลขที่เห็นในฝันนั้น และเมื่อถึงเวลาประกาศผล สลากชุดนั้นก็ได้ถูกรางวัลใหญ่ ทำให้เขามีเงินไปปลดหนี้สินและตั้งตัวได้ในที่สุด จากกรณีศึกษาทั้ง สี่ เรื่องนี้ เราจะเห็นได้ว่ามีรูปแบบร่วมบางอย่างที่น่าสนใจอย่างยิ่ง นั่นคือโชคลาภก้อนใหญ่มักจะเกิดขึ้นหลังจากที่บุคคลนั้นได้กระทำการบางอย่างที่เป็นกุศลอย่างยิ่งยวด หรือได้รับสัญญาณบางอย่างจากโลกที่มองไม่เห็น ในส่วนต่อไปเราจะมาวิเคราะห์ถึงรูปแบบร่วมเหล่านี้ให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก เพื่อค้นหาว่าอะไรคือรหัสสิบที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความโชคดีเหล่านี้ หลังจากที่เราได้พิจารณาเรื่องเล่าจากแฟ้มคดีต่างๆแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาสวมบทบาทเป็นนักวิเคราะห์ เพื่อถอดรหัสและค้นหารูปแบบร่วมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความโชคดีอันน่าอัศจรรย์เหล่านั้น
เมื่อเรามองดูเรื่องราวทั้งหมด จะพบว่ามีจุดร่วมที่สำคัญและน่าสนใจอย่างยิ่งอยู่สามประการด้วยกัน ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ไขประตูไปสู่ความเข้าใจในกลไกของโชคลาภก็เป็นได้ จุดร่วมประการแรกที่ชัดเจนที่สุดคือ การเกิดขึ้นของการกระทำความดีที่เปี่ยมด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ ในทุกกรณีศึกษาที่เราได้ยกมานั้น จะเห็นได้ว่าก่อนที่พวกเขาจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ พวกเขาเพิ่งจะได้กระทำการบางอย่างที่เป็นบุญกุศลอย่างยิ่งยวดมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การช่วยเหลือสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือการแสดงความกตัญญูต่อบุพการี แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าตัวการกระทำก็คือ เจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นๆ สังเกตได้ว่าการทำความดีของพวกเขานั้น เป็นการทำด้วยใจที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง เป็นการทำโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ได้ทำดีเพื่อหวังว่าจะถูกหวย หญิงชราแม่ค้าขนมได้ถวายเงินก้อนสุดท้ายให้แก่พระธุดงค์ด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยศรัทธาอย่างแท้จริง ไม่ได้คิดว่าทำบุญแล้วจะต้องรวย ชายหนุ่มพนักงานส่งของได้ช่วยชีวิตลูกสุนัขด้วยความเมตตาสงสารอย่างสุดหัวใจ ไม่ได้คิดว่าคงได้รับรางวัลตอบแทน หญิงสาวโรงงานได้ส่งเงินให้พ่อแม่ด้วยความกตัญญูรู้คุณอย่างสม่ำเสมอ ไม่ได้หวังว่าท่านจะมาให้โชค เจตนาที่บริสุทธิ์และปราศจากการเคลือบแคลงด้วยความโลภนี่เอง ที่ทำให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นในขณะนั้นมีพลังและอานิสงส์ที่สูงส่งอย่างยิ่งยวด มันคือบุญที่เต็มไปด้วยคุณภาพ ไม่ใช่แค่ปริมาณ จุดร่วมประการที่สองคือ การกระทำนั้นเป็นการสละออกซึ่งสิ่งที่ตนรักหรือมีความจำเป็น อีกหนึ่งจุดที่น่าสังเกตคือ บุญที่ให้ผลทันตานั้น มักจะเกี่ยวข้องกับการให้ในสิ่งที่ท้าทายจิตใจของผู้ให้เป็นอย่างมาก หญิงชราได้สละเงินก้อนสุดท้ายที่เธอมีอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตของเธอในวันนั้น ชายหนุ่มได้สละทั้งเวลาและเงินเก็บส่วนตัว เพื่อช่วยเหลือสัตว์ที่ไม่ใช่ของตนเอง การกระทำเหล่านี้คือบทพิสูจน์ของการเอาชนะความเห็นแก่ตัว และความตระหนี่ทีเหนียวได้อย่างแท้จริง ในทางธรรมะถือว่าการให้ทานในขณะที่ตนเองก็ยังลำบากอยู่นั้น มีอานิสงส์สูงกว่าการให้ทานของผู้ที่มั่งมีอยู่แล้วเป็นร้อยเท่าพันเท่า เพราะมันคือการต่อสู้กับกิเลสในใจที่รุนแรงกว่ามาก การสละออกซึ่งสิ่งที่ตนรักและหวงแหนนั้น คือการเปิดพื้นที่ว่างในจิตใจ เพื่อให้สิ่งที่ดีกว่าได้ไหลเข้ามาแทนที่ จุดร่วมประการที่สามคือ จังหวะเวลาที่เหมาะสม และความเชื่อมโยงกับโลกที่มองไม่เห็น ในหลายกรณี โชคลาภที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้มาแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่มาในรูปแบบของตัวเลขที่มีที่มาที่ไปอย่างอัศจรรย์ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขจากความฝัน หรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทำความดีนั่นเองโดยตรง กรณีของหญิงสาวโรงงานที่แม่ฝันเห็นคุณยายมาบอกเลขที่บ้าน หรือกรณีของชายหนุ่มที่ฝันเห็นหลวงพ่อกวยมาให้เลขในบาตรน้ำมนต์นั้น เรื่องราวเหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างโลกของเรากับโลกของวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันอาจจะอธิบายได้ว่า เมื่อบุคคลได้สร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่มีเจตนาบริสุทธิ์แล้ว พลังบุญนั้นจะส่องสว่าง และทำให้ดวงชะตาของเขาเปิดออกในทันที ในจังหวะนั้นเอง เทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง หรือดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่คอยเฝ้าดูอยู่นั้น ก็จะสามารถเข้ามาช่วยเหลือ หรือสื่อสารกับเขาได้ง่ายขึ้น การมาเข้าฝันเพื่อบอกเลข หรือชี้แนะช่องทางแห่งโชคลาภนั้น ก็คือรูปแบบหนึ่งของการอนุโมทนา และการช่วยเหลือจากภพภูมิอื่น ที่ต้องการจะตอบแทนคุณงามความดีที่บุคคลนั้นได้ทำไว้ให้ปรากฏผลโดยเร็วนั่นเอง ดังนั้น รูปแบบร่วมที่เราค้นพบก็คือ โชคลาภครั้งใหญ่ มักจะเป็นผลลัพธ์ที่ตามมาหลังจากการสร้างมหากุศล ที่ประกอบด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ การสละออกซึ่งความเห็นแก่ตัว และมักจะมีเรื่องของจังหวะเวลาที่เหมาะสม และการช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ
เมื่อเราได้เห็นถึงรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆเหล่านี้แล้ว ตอนนี้เราก็จะเดินทางเข้าสู่การวิเคราะห์ในเชิงหลักการทางพระพุทธศาสนา เพื่อทำความเข้าใจถึงกลไกของกรรม ที่สามารถส่งผลได้อย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบเช่นนี้ เมื่อเราได้เห็นรูปแบบร่วมจากกรณีศึกษาต่างๆ แล้วว่า โชคลาภก้อนใหญ่ มักจะมาพร้อมกับการสร้างบุญครั้งสำคัญ ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหลักการทางพระพุทธศาสนาที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ เพื่อทำความเข้าใจว่า เหตุใดการกระทำความดีบางอย่าง จึงสามารถส่งผลกลับมาได้อย่างรวดเร็ว และยิ่งใหญ่ถึงเพียงนั้น คำตอบของปริศนานี้อยู่ในหลักธรรมเรื่องประเภทของกรรมตามเวลาที่ให้ผล ซึ่งเราเคยได้กล่าวถึงไปบ้างแล้วในตอนก่อนๆ กรรมนั้นสามารถจำแนกตามเวลาที่ให้ผลได้เป็นสี่ประเภท ประเภทแรกคือ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม คือกรรมที่ให้ผลในปัจจุบันชาติ ประเภทที่สองคือ อุปปัชเวทนียกรรม คือกรรมที่ให้ผลในชาติถัดไป ประเภทที่สามคือ อปรปรเวทนียกรรม คือกรรมที่ให้ผลในชาติต่อๆไปอีก และประเภทที่สี่คือ อโหสิกกรรม คือกรรมที่ไม่มีโอกาสให้ผล โดยปกติแล้วกรรมส่วนใหญ่ที่เราทำนั้นมักจะเป็นประเภทที่สองและสามคือจะไปรอส่งผลในชาติหน้าหรือชาติต่อๆไป แต่ในกรณีของคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนั้น คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของกรรมประเภทแรก นั่นคือ ทิฏฐธรรมนิคนียกรรม หรือกรรมที่ให้ผลทันตาเห็นในชาตินี้นี่เอง แล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้บุญกุศลบางอย่าง มีพลังแรงและรวดเร็ว จนสามารถส่งผลเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมได้ เราสามารถวิเคราะห์ปัจจัยเสริมกำลังบุญเหล่านี้ได้ดังนี้ครับ ปัจจัยแรกคือ คุณภาพของเจตนา ดังที่เราได้วิเคราะห์ไปแล้วว่า เจตนาคือหัวใจของกรรม เจตนาที่บริสุทธิ์ ปราศจากความโลภ ความโอ้อวด หรือความหวังผลตอบแทนใด ๆ คือเจตนาที่มีคุณภาพสูงสุด มันคือบุญที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์การให้ทานด้วยจิตที่คิดจะสละออกอย่างแท้จริง จึงมีพลังมากกว่าการให้ทานเพื่อหวังชื่อเสียง หรือเพื่อลดหย่อนภาษีเป็นร้อยเท่า ปัจจัยที่สองคือ คุณภาพของเนื้อนาบุญหรือผู้รับ เนื้อนาบุญเปรียบเสมือนผืนดินที่เราหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป หากเราหว่านพืชลงในดินที่ดี อุดมสมบูรณ์ ผลผลิตที่ได้ย่อมงอกงามและมากมายฉันใด การทำบุญกับผู้ที่มีคุณธรรมสูง ก็ย่อมให้อานิสงส์ที่ไพศาลฉันนั้น
ในทางพระพุทธศาสนาถือว่า การทำบุญกับพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือการถวายสังฆทานแด่หมู่สงฆ์นั้น เป็นการทำบุญในเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมที่สุด ในกรณีของหญิงชราแม่ค้าขนม การที่เธอได้ทำบุญกับพระธุดงค์ผู้มีปฏิปทาที่น่าเลื่อมใส ก็ถือเป็นการสร้างบุญในเนื้อนาบุญชั้นเลิศ นอกจากนี้ การทำบุญกับผู้ที่มีพระคุณต่อเราอย่างสูงสุด เช่น พ่อแม่ ก็ถือเป็นการทำบุญในเนื้อนาบุญที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน เพราะท่านคือพระอรหันต์ในบ้านของเรา การแสดงความกตัญญูต่อท่านจึงเป็นมหากุศลที่ให้ผลเร็วและแรงอย่างยิ่ง และอีกหนึ่งเนื้อนาบุญที่สำคัญคือ การทำบุญกับผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอย่างแสนสาหัส การช่วยเหลือผู้ที่กำลังจะอดตาย หรือสัตว์ที่กำลังจะสิ้นใจด้วยความเจ็บปวดนั้น ถือเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่และมีอานิสงส์สูงมาก เพราะเป็นการต่อชีวิตและบรรเทาทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ให้แก่เขา ปัจจัยที่สามคือ คุณภาพของวัตถุทาน สิ่งของที่เรานำไปทำบุญนั้น ก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน หากเป็นสิ่งที่ได้มาด้วยความสุจริต และเป็นสิ่งที่เราก็ยังมีความต้องการ หรือมีความจำเป็นต้องใช้ แต่เราก็ยังสามารถสละให้ได้ด้วยจิตที่เสียสละ ทานนั้นย่อมมีอานิสงส์สูงกว่าการให้ของเหลือใช้ที่เราไม่ต้องการแล้ว ปัจจัยที่สี่คือ จังหวะเวลาของดวงชะตา ในบางครั้ง คนเราอาจจะมีบุญเก่าที่เคยทำไว้ในอดีตชาติ ซึ่งมีกำลังแรงมาก และกำลังรอจังหวะที่จะส่งผลอยู่พอดี บุญเก่านั้นเปรียบเสมือนน้ำที่เต็มเปี่ยมอยู่ในแก้วจนเกือบจะล้นออกมาแล้ว การที่เราได้สร้างมหากุศลครั้งสำคัญในปัจจุบันชาติ ที่ประกอบด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ และทำในเนื้อนาบุญที่ดีเยี่ยมนั้น มันจะเปรียบเสมือนการเติมน้ำหยดสุดท้ายลงไปในแก้ว ทำให้น้ำนั้นล้นทะลักออกมาในทันที กล่าวคือ บุญใหม่ที่มีกำลังแรงนี้ ได้ไปทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้บุญเก่าที่สะสมมานั้น ส่งผลออกมาอย่างรวดเร็วและเต็มที่ กลายเป็นโชคลาภก้อนใหญ่อย่างที่เราเห็นกัน นี่คือคำอธิบายในเชิงลึกว่าทำไมบุญจึงสามารถส่งผลได้อย่างปัจจุบันทันด่วน มันไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ที่ประชุมพร้อมกันของเหตุปัจจัยหลายอย่าง ทั้งจากในอดีตและปัจจุบันนั่นเอง เมื่อเราเข้าใจถึงกลไกการทำงานของบุญที่ให้ผลเร็วแล้ว ในส่วนสุดท้ายเราจะมารวบยอดทั้งหมด เพื่อสร้างเป็นคู่มือในการดำเนินชีวิต ว่าเราจะสามารถสร้างเหตุแห่งโชคลาภและความโชคดีให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองได้อย่างไร เราได้เดินทางมาถึงบทสรุปของการถอดรหัสปริศนาเรื่องจริงของคนถูกหวยแล้วนะครับ เราได้เห็นจากกรณีศึกษาจริง ได้วิเคราะห์ถึงรูปแบบร่วมที่น่าสนใจ และได้ทำความเข้าใจถึงกลไกทางธรรมะ ที่อยู่เบื้องหลังความโชคดีเหล่านั้น มาถึงจุดนี้เราอาจจะสรุปได้ว่า โชคลาภก้อนใหญ่นั้นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาลอยๆ หรือเกิดจากความบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ที่ปลายทางของกระบวนการสร้างเหตุที่ดีงามอย่างเข้มข้นและถูกจังหวะเวลา ดังนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับเราทุกคนก็คือ แล้วเราจะสามารถนำบทเรียนเหล่านี้มาปรับใช้เพื่อสร้างโชคดีให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราเองได้ไหม คำตอบคือได้อย่างแน่นอนครับ นี่คือคู่มือการสร้างเหตุแห่งความโชคดีในชีวิตที่คุณสามารถเริ่มต้นทำได้ทันที ข้อแรก ฝึกฝนการเป็นผู้ให้ด้วยใจที่สละออกอย่างแท้จริง เริ่มต้นจากการให้ทานในชีวิตประจำวันตามกำลังที่เรามี ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินจำนวนมากเสมอไป อาจจะเป็นการแบ่งปันอาหารให้แก่คนยากไร้ การบริจาคเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้ว การสละเวลาไปเป็นอาสาสมัคร หรือแม้แต่การให้ที่ยิ่งใหญ่คือ การให้อภัยทานแก่ผู้ที่เคยทำไม่ดีกับเรา หัวใจสำคัญคือ การให้ด้วยจิตที่ต้องการจะช่วยเหลือ และบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้อื่นจริงๆ โดยไม่หวังผลตอบแทนหรือคำชื่นชมใดๆ การทำเช่นนี้บ่อยๆ คือการฝึกฝนจิตใจของเราให้เอาชนะความตระหนี่และความเห็นแก่ตัว ซึ่งเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการเปิดรับโชคลาภ ข้อที่สอง มีเมตตากรุณาต่อสัตว์โลก โลกใบนี้ไม่ได้เป็นของมนุษย์เราแต่เพียงผู้เดียว สัตว์ทั้งหลายก็คือเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายของเราเช่นกัน การช่วยเหลือสัตว์ที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารสุนัขจรจาก การช่วยชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า หรือการบริจาคเงินให้แก่มูลนิธิช่วยเหลือสัตว์ ถือเป็นบุญที่มีอานิสงส์สูงมาก เพราะเป็นการต่อชีวิตและมอบความสุขให้แก่ผู้ที่อ่อนแอกว่า และไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ข้อที่สาม มีกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ โดยเฉพาะพ่อแม่ ดังที่ได้กล่าวไปแล้วว่า พ่อแม่คือเนื้อนาบุญที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของเรา การดูแลเอาใจใส่ท่านทั้งในยามสุขและยามทุกข์ การพูดจาไพเราะอ่อนหวานกับท่าน และการทำให้ท่านมีความสุขสบายใจ คือการสร้างมหากุศลที่ให้ผลเร็วและแรงที่สุดอย่างหนึ่ง ข้อที่สี่ รักษาศีลห้าให้เป็นปกติในชีวิต ศีลคือรากฐานของความดีงามทั้งปวง เปรียบเสมือนภาชนะที่คอยรองรับบุญกุศล หากภาชนะของเรามีรูรั่วเสียแล้ว ต่อให้เราพยายามจะเติมบุญเข้าไปมากแค่ไหน มันก็จะไหลออกไปจนหมดสิ้น การรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ คือการอุดรูรั่วเหล่านั้น ทำให้เราสามารถเก็บรักษาพลังงานบุญไว้กับตัวได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ข้อที่ ห้า สวดมนต์และนั่งสมาธิภาวนาเป็นประจำ การสวดมนต์คือการน้อมนำจิตใจของเราให้ระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งพลังงานบวกอันมหาศาล ส่วนการนั่งสมาธิคือการฝึกฝนจิตใจของเราให้สงบและตั้งมั่น ทำให้เรามีสติและปัญญาในการดำเนินชีวิตมากขึ้น จิตที่เป็นสมาธิจะมีความละเอียดอ่อน และสามารถเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และรับสัญญาณแห่งโชคลาภได้ดีขึ้น ข้อสุดท้ายและสำคัญที่สุดคือ การปล่อยวางความคาดหวัง หลังจากที่เราได้สร้างเหตุที่ดีงามทั้งหมดนี้แล้ว สิ่งสุดท้ายที่ต้องทำคือ การปล่อยวางความอยากและความคาดหวังในผลลัพธ์ ให้เราทำความดีเพื่อความดี ทำด้วยความสุขใจที่ได้ทำ ไม่ใช่ทำเพื่อหวังจะถูกหวยหรือร่ำรวย เพราะยิ่งเราคาดหวังมากเท่าไหร่ จิตของเราก็จะยิ่งถูกเคลือบแฝงด้วยความโลภ ซึ่งจะไปลดทอนพลังของบุญนั้นลงได้ ขอให้เราจงเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมว่า เมื่อเราได้สร้างเหตุอย่างดี อย่างเต็มที่แล้ว ผลดีนั้นย่อมจะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอนในเวลาที่เหมาะสม อาจจะมาในรูปแบบของโชคลาภเงินทอง หรืออาจจะมาในรูปแบบของความสุขความสงบในจิตใจ การมีกัลยาณมิตรที่ดี หรือการมีสุขภาพที่แข็งแรง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสุดยอดแห่งโชคลาภทั้งสิ้น สุดท้ายนี้ ขอให้เรื่องราวทั้งหมดที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ ได้เป็นแรงบันดาลใจให้ท่านผู้ฟังทุกคน ได้ลุกขึ้นมาสร้างสรรค์โชคชะตาของตนเอง ด้วยสองมือและหัวใจที่เปี่ยมด้วยคุณงามความดี เพราะโชคดีที่แท้จริงนั้น ไม่ได้รอคอยเราอยู่ที่แผงสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่อยู่ในการกระทำของเราในทุกลมหายใจเข้าออกนี่เอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ